นางสาวกัญญพัฒน์วีรพันธ์นายกเทศมนตรีตำบลขามใหญ่ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจ อสม.และจิตอาสาที่ศูนย์ผลิตเตียงสนามศาลากลางบ้านเอื้ออาทรดอนกลางหมู่ ยี่สิบห้า ตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งศูนย์ดังกล่าวใช้เป็นสถานที่ในการผลิตเตียงสนามจากกระดาษเพื่อส่งต่อให้กับโรงพยาบาลสนามที่แจ้งความประสงค์เข้ามาซึ่งในแต่ละวันจะมีจิตอาสาในชุมชนผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาช่วยกันทำโดยแบ่งหน้าที่กันทำตามขั้นตอน ทั้งนี้ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นทั้งในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียงส่งผลทำให้เตียงที่ใช้สำหรับผู้ป่วยไม่เพียงพอดังนั้นทางกลุ่มจึงได้รวมตัวกันผลิตเตียงสนามกระดาษขึ้นเพื่อช่วยเหลือสังคมในยามวิกฤตการคิดค้นนวัตกรรมเพื่อสังคมเตียงสนามจากกระดาษผลิตจากกระดาษรีไซเคิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกแบบตามหลักกายศาสตร์เพื่อรองรับการใช้งานของสรีระของคนเอเชียน้ำหนักเบาประหยัดพื้นที่ขนส่งและจัดเก็บเทสน้ำหนักเบาประหยัดพื้นที่ขนส่งและจัดเก็บได้ง่ายใช้งานได้นานถึง สาม เดือนหากไม่โดนน้ำและรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัมในแนวราบสำหรับหน่วยงานที่มีความประสงค์ขอรับการสนับสนุนเตียงหรือประชาชนที่ต้องการบริจาคกระดาษแข็งรวมไปถึงวัสดุอุปกรณ์สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม ห้า สอง เก้า สาม เก้า เก้า เจ็ด คุณโอ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ หก เก้า แปด คุณยุทธ และ ศูนย์ แปด หก แปด เจ็ด สาม ห้า แปด ศูนย์ เก้า คุณแม็ก
แค่พากันอ่าประชาสัมพันธ์ซอยกันค่ะก็ได้ช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือเอ่อ ตัวเอง ในในเบื้องต้นในชุมชนล่ะ